สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Monta style วันนี้นะคะพี่มณฑา มาทำอะไร ทุกคนจะต้องสงสัยเอ๊ะพี่มณฑามาทำอะไรคะวันนี้รีวิวอะไรเอ่ย วันนี้ไม่ได้รีวิวสินค้าอย่างอื่นนะคะเป็นชิ้นเป็นอันนะคะแต่พี่มณฑามารีวิวร้านพี่มณฑาเองค่ะ ร้านพี่มณฑานะคะชื่อร้าน monta closet ตั้งอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่นะคะถนนพหลโยธิน ตรงสถานีรถไฟฟ้า สายสีเขียว สถานี N20 สะพานใหม่นะคะถ้าใครจะมาร้านพี่มณฑามาไม่ยากค่ะนั่งรถไฟฟ้ามาถึงลงปุ๊บเดินลงบันไดมา ละเดินลงบันไดมานะคะก็ถึงศูนย์อาหารเดินเข้าศูนย์อาหารมา เข้ามานิดเดียวนะคะผ่านศูนย์อาหารก็เจอร้านพี่มณฑาแล้ว นะคะ ร้านพี่มณฑาตั้งอยู่ตรงหัวมุม ตรงข้ามกับร้านมือถือ มีก้าโมบาย อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ถ้า ใครอยากจะมาหาพี่มณฑาที่ร้านก็มาได้นะคะ อันนี้ก็บอกสถานที่ให้แล้วพี่มณฑามีร้านจริงๆนะคะสินค้าสั่งที่ร้านได้ของจริงๆค่ะสินค้าเราตรงปกทุกตัวนะคะพี่มณฑาจะอธิบายเวลารีวิวสินค้าให้เพื่อนๆหรือลูกค้า FC ทั้งหลายได้ดูได้ฟังแล้วนะคะว่าเวลารีวิวก็จะอธิบายจนหมดเลยว่าผ้านี้เนื้อลินินแบบไหน เนื้อลินินหนาบางเนื้อลินินโปแลนด์ลินินญี่ปุ่นลินินพิมพ์ลายแบบไหนตัวนี้เนื้อนิ่มเนื้อไม่หนานะตัวนี้เนื้อหนานะ อันนี้อธิบายไว้พร้อม ที่ร้านพี่มณฑามีทั้งสินค้าที่ซื้อมาขายไป แล้วก็สินค้าที่ทำขึ้นมาเองเป็นแบรนด์ของตัวเองอย่างชุดสีเหลืองชุดนี้นะคะ นี่ก็เสื้อลายดอกพี่มณฑาตัดให้ลูกค้านะคะ ส่วนงาน ที่ซื้อมาเวลารีวิวพี่มณฑาจะอธิบายว่าอันนี้ซื้อมาขายไปนะคะสินค้าซื้อมาจะไม่เหมือนกับที่เราตัดเย็บเองก็จะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าเดี๋ยวเวลาสินค้าซื้อไปเอ๊ะทำไมอันนั้นถูกกว่าอันนี้แพงกว่ามันมีเหตุมีผลนะคะมันมีถูกมีแพงเพราะว่าสินค้าการที่เราซื้อมามันเขาสินค้าทำปริมาณมากนะคะไม่ได้เหมือนพี่มณฑาทำตัวเดียว2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยเราวางแพทเทิร์นตัดทีละตัวนะคะเพราะฉะนั้นงานก็เหมือนงานตัดมีตะเข็บมีขอบแล้วที่สำคัญ พี่มณฑาใส่ใจเอาไว้ด้วยนะคะในเสื้อผ้าตัวนั้นที่เพื่อนๆหรือลูกค้าได้ซื้อไปนะคะ มันมีการเอาใจใส่ดูแลสินค้าตัวนั้นแบบว่าเหมือนกับว่าเรารักเราชอบทุกตัวที่ทำพี่มณฑาชอบหมดนะคะ นี่ก็ภายในร้านนะคะพี่มณฑาให้ดูทุกซอกทุกมุมของร้านนะคะเป็นร้านเล็กๆค่ะเดี๋ยวนี้เป็นร้านเล็กๆนะคะตามเศรษฐกิจนะคะอยู่เศรษฐกิจพอเพียงอยู่พอเพียง เมื่อก่อนก็เคยมีหลายล็อก4ล็อก5ล็อกแต่ว่าณวินาทีนี้ณเวลานี้นะคะเราต้อง เขาเรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้เราก็ทำได้แค่นี้นะคะ นี่นะคะพี่มณฑาจะมีนางแบบนะคะยืนอยู่หน้าร้าน3นางนี้นะคะถ้าเข้ามาร้านพี่มณฑาก็จะเจอนางแบบสุดสวยยืนอยู่หน้าร้านในตลาดยิ่งเจริญพลาซ่าก็จะมี ร้านพี่มณฑาร้านเดียวนะคะที่มีนางแบบ3ตัวยืนหน้าร้านแบบนี้นะคะร้านอื่นไม่มีนะคะทุกคน ร้านพี่มณฑาอยู่หัวมุมนะคะนี่คือชื่อร้าน monta closet นะคะ เข้ามาก็เหมือนโลโก้ช่องนั่นแหละค่ะเหมือนโลโก้ช่องถ้าเห็นเป็นวงๆแบบนี้ก็ใช่ค่ะร้านพี่มณฑาเข้ามานะคะพี่มณฑาก็จะนั่งอยู่ทุกวันนะคะเย็บผ้าอยู่ในร้านด้วยนะคะ ก็เวลาเปิดก็ประมาณ9โมงกว่าๆนะคะนี้ก็ส่งลูกเสร็จมาเปิดก็อาจจะสายนิดนึง9โมงกว่าอาจจะเลทไป9โมงครึ่งก็มีนะคะส่วนปิดก็จะปิด6โมงนะคะวันหยุดไม่แน่นอนค่ะทุกคนเพราะว่าบางทีพี่มณฑาก็หยุดวันอาทิตย์ถ้ามีงานเร่งๆนะคะ บางอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดบางอาทิตย์ก็หยุดนะคะมันอันนี้เขาไม่ได้กำหนดนะพี่มณฑาก็หยุดเองหยุดเราก็ต้องจ่ายค่าเช่านะคะ เราไม่ได้ว่าหยุดแล้วเราไม่ได้จ่ายนะ เสื้อผ้าในร้านก็มีประมาณนี้นะคะที่พี่มณฑารีวิวให้เพื่อนๆดูมีกางเกงขาสั้นมีเสื้อลูกไม้นะคะแล้วก็มีงานตัดให้ลูกค้า มีเสื้อลินินมีผ้าคอตตอนนะคะ มีผ้าไหมอิตาลีไหมแพรทิพย์ที่สำคัญนะพี่มณฑารับงาน pre-order นะคะชุดไทยจิรดานะคะ ชุดไทยจิรดาพี่มณฑารับ pre-order นะคะพี่มณฑาขายถูกมากๆนะคะทุกคนชุดละ 1,000 บาทเท่านั้นเอง pre-order กันเข้ามานะคะสั่งสีอะไรก็ได้นะคะ แต่สีหลักๆที่เขาใส่กันก็มีดำม่วงชมพู กลีบบัว แล้วก็จะมี สีเหลือง สีฟ้าค่ะสีหลักๆค่ะที่ใช้ในส่วนราชการนะคะ เป็นชุดไทยจิรดา พี่มณฑาจะรับเป็น pre-order นะคะ ชุดละ 1,000 บาท S M L แล้วก็จะบวกขึ้นไปไซส์ละ 50 บาททุกไซส์จนถึงไซส์ 48 นะคะทุกคน อันนี้สั่งเป็น pre-order มาให้ได้เลยค่ะงานสวยรับรองว่างานสวยเดี๋ยววันหลังพี่มณฑาจะรีวิวให้ดูสักครั้งหนึ่งนะว่าชุดไทยจิตรลดาที่ร้านสวยขนาดไหนไม่อัดผ้ากาวนะคะเพราะว่าผ้าไหมอิตาลีเป็นแบบสองหน้าหน้าในจะมันๆแล้วนะคะ ผ้าเนื้อดีค่ะอันนี้ผ้าเนื้อดีรูปทรงสวยพี่มณฑา confirm เรื่องผ้าไหมจิตรลดานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่มณฑาขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะจนจบ
ที่เข้ามารับชมคลิป จนจบนะคะ
พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ
หากชอบ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์
ทั้ง
เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ
ทุกคนเลยนะคะทั้ง FC เสื้อผ้าทั้ง
และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนๆช่อง YouTube นะคะที่เข้ามารับชมก็ต้องขอบคุณมากๆถ้าเข้ามาแล้วก็ชอบนะคะสิ่งที่พี่มณฑาทำนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้เป็นสีดำค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิป ที่พี่มณฑา เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พี่มณฑาต้องไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วช่องทางการติดต่อนะคะ พี่มณฑาจะแนบไว้ท้ายคลิปแล้วนะคะ เข้ามาในไลน์พี่มณฑานะคะ พี่มณฑามีแอดไลน์ใหม่แล้วนะคะ แอดมณฑาใช้ไม่ได้ค่ะ พี่มณฑาไม่ได้จ่ายตังค์เขาค่ะทุกคน เขาก็เลยขายของพี่มณฑาไปแล้วนะคะ พี่มณฑาเลยใช้ได้ไลน์แอดใหม่มานะคะ อยู่ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ ดูให้จบจะเห็นแอดไลน์ของพี่มณฑานะคะ เข้ามาในแอดได้เลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ